นี่ Kiatnamkin ทำเอง บรรยากาศทุ่งนา สิพากิน
ใส่ส่ำนี้บ่อัน
ยัดอั่ว ส่ำนี้แหละ พอแล้ว
บ่
น้ำลายด้วยจักหน่อย เดี๋ยวสิไปเยือนบ้านเพิ่นอยู่ครับ บ้านเพิ่นว่าจั่งใด ตากล้อง บ้านเพิ่นบรรยากาศ
โอ้ สุดยอด ไปมาแล้ว ไปมาแล้ว ไปมาแล้ว
อันนี้ครับ หลังจากต้มเรียบร้อย เอามาย่างไฟต่อครับพี่น้องครับ เพื่อความหอม
คำเตย น้องเอ๋ย เจ้าลืมแล้วบ่ คนรูปไม่หล่อ แต่ใจให้ก็ฮักจริง หากน้องไม่เชื่อ ลองรักกับพี่ยอดหญิง
สวัสดีครับผมครับ พบกับอีกแล้วครับ Kiatnamkin ครับผม เราไปทั่วถิ่นหากินกับชาวบ้านครับ วันนี้ว่าจะไปทำกินที่บ้านเพื่อนครับ นัดเพื่อนไว้ แต่ปรากฏว่าแกลืมมั้ง แกไม่อยู่ แกไปธุระครับ ไปในเมือง ก็เลยเหมาะกับธรรมชาติเหมือนเดิมครับ ช่องของผม เหมาะกับธรรมชาติ Kiatnamkin เหมาะกับเถียงนาป่าลำเนาไพร <laughs> วันนี้ครับมีเมนูมาทำกินเองครับ วันนี้ไม่ได้ไปนำกินใครครับ ได้เนื้อมาหนึ่งพูดครับ เมนูได้เนื้อมาครับพี่น้อง วันที่ทำเมนู มันบ่สดครับ เอาแช่ช่องฟรีซไว้ 2 มื้อแล้ว กะว่าสิต้มหรือว่าอบ แล้วก็มีการยัดอั่วครับ รอเบิ่งครับ ตอนนี้ทำความสะอาดเถียงอยู่ครับ เถียงนี้ไม่ได้มาเป็นครึ่งปีเลยพี่น้อง ตอนนี้ยัดไส้อั่วครับพี่น้องครับ ยัดไส้อั่ว
โอ้ย อันนี้คืออบ อันนั้นคืออั่ว วันนี้เราจะทำเมนูออ่าง อบอั่ว สุดท้ายเราทำเสร็จเราก็จะโอนอั่วกัน
นี่ Kiatnamkin ทำเอง
เออ ไปกินใส่เขาบ่ให้กินนำเนาะ เขาเหลียวเห็นหน้าเขาเริ่มเบื่อแล้ว หาเลาะที่กินนำเขาหลาย นั่งสั่งอย่างเดียว โอ้เซียนป่านซอยซาเนาะ
ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่ยัดอั่ว ครับ ผักต้องเยอะๆพี่น้อง ยังบ่ครบซ้ำบ่ได้มีผักแพรบ่มีซ้ำ อันนี้ครับสามเกลือครับผมพริกไทย กระเทียมแล้วก็รากผักชี ใบมะกรูดครับ ผมลงไปแล้ว
เป็นซี่เลยค่ะ
บอก
เออ
ซี่คิงบ่
โฟคิง
ผัก
ของเซลอยู่แปรเข็ม
วันนี้บ่ได้ มีถุงมือเอาถุงกาแฟมาดู ถุงแฟบๆ
หมูมี
เด็ก
อะไรวะ พ่อใหญ่ซู
เอาถุงมา
เอาแม่ใหญ่ซูมานะ
ของนัวของเฮาครับพัดลมเลยพอพัดเด้อ
ใครอยู่บ่ใส่หมักเผ็ด ใส่หมักเผ็ดแล้วหนีได้จากพัดลม
โอ้นี่หลายอยู่พี่น้อง บรรยากาศทุ่งนา สิพากิน
ใช่ซำนี้บ่อัน
ยัดอั่วเรื่องนี้แหละพอแล้ว
บ่
มาซอยยัดโอ้พี่น้อง
ยินดีต้อนรับครูเท่นะครับ
ยัดอั่ว ครับผม
เรื่องยัดนี่ขอให้บอก
เลย
ยัดเข้าอยู่บ่ล่ะเข้าน้ำลายด้วยจังหน่อย
ไปเยือนบ้านเพิ่นอยู่ครับบ้านเพิ่นว่าจังได ตากล้อง
ฮะ
บ้านเพิ่นบรรยากาศ
โอ้สุดยอดไปมาแล้วไปมาแล้วไปมาแล้ว
บ้านริมโขง
ที่น้ำของ
ที่ติดโขง บ้านติดธนาคาร
หากันบ่มัด
มัดเลยกอดเอา เฮ้ยขยันขยอแบบเต็มที่เลยบาทเลย
ทำเซียนมาเรียนมา
อะไรครับ
จะมาดู
โอ้ย
แผนกล้างไส้
คุณบ่ได้กินมื้อนี้
เบิ่งแผนกล้างไส้ดู แตกซ้ำบ่
เป็นทางมัดไว้คน
บ่ได้ถึงออกเลย
เอาไม่ยังอันนี้ อัน กลมๆกระดื้อกระดื้อ
อัน เขาห้องอย่างนะ หมอเขาห้องอย่างนะ สลิง เออสลิง
สลิงสลิงสลิงมันต้องเป็นเหล็กเด้
ใส่ลิง
ทำเป็นเซียนมาเรียนมา กินนะ อ๋ออันนี้แสดงว่าไล่ไส้ให้มันสะอาด
ฮอด
ที่จริงเราทำเองเราไม่ต้องทำให้มันสะอาดขนาดนี้ก็ได้นะเรา สกปรก
ธรรมชาติของหน้ากล้อง
ให้สิ อันนี้คนให้กำลังใจ บรรยากาศยามเย็น โอ้คักจู เถอะโอเคเอาเสร็จเรียบร้อย เอานี่มาใส่พอเอามาใส่ ค่อยบอกคัดเด้อแต่เจ้าตัดออกเอา มาบ่นี่วางใส่ถาดขาวนี่มันจะงาม
เบิ่งก่อน มันสิพลาดดีบ่
เช็คของอ่ะ
มีไส้เหลือครับผมจะไปคืนเจ้าของเขาครับ
เอาซะ
เอามา
นี่มัน เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยในการกรอกไส้อั่วของเขาเรียบร้อยครับ1 2 3 4 5ประมาณ 4-5 อัน ตอนนี้ที่เราลงหม้อต้มหม้อต้ม เราต้องจิ้มก่อนครับพี่น้อง
จิ้มเพื่ออย่าง
ดูให้มันแตก
เอาให้มันแตก จากนั้นมันก็เป็นไส้แตก
เข้าเลยบน
เอา
โอ้หม้อกำลังเดือดพี่น้องได้เวลา
เวลากลับ
แล้ว
เวลากลับ
ไส้ที่ลงหม้อ ยัดอั่ว ผมรับประกันได้ว่า ช่วงไหนสิแตก ว่าเขาจิ้มอาจจะจิ้มบูทึก
ถ้าแตกนี่มันจะเป็นอะไรเสียงดังตุ้มหรือเปล่า
ประมาณนี้แหละ
ดังตุ้มหรือดังตาม
บ่ตามหรอก ลมต้นพู
ลมต้นผู้เสียงผู้ลมผู้ตามตามหรือเปล่าเฮ้ยบอกบ่ถึกเลย
นี่มัน
มันไผเงี้ย
คิวตะกล้อง
ปิดหม้อรออีก30 นาทีแล้วเราจะเจอกัน
แค่อย่างนะ มันบุกยาก
กลิ่นอายของเครื่องอบ ใส่
ไส้แตกถือว่าประสบความสำเร็จไม่แตก
คำนี้แหละคำ
โอเคครับพี่น้องครับสุดยอดเลย ที่ทำมาวันนี้ก็ ถือว่า พลาดเลยแต่มันใช้เวลานานครับเพราะว่ามันมีผิดพลาดทางเทคนิค นิดหน่อย
โมเมนต์มหาลัยเนาะ
<laughs> ว่า เรื่องนี้แหละเรื่อง ขนาดของไส้น่ะ ซื้อมาพิษพี่น้องต้องตรงเลย หลังจากเขาตักมาเขาที่เอาไปย่าง อันนี้ครับ หลังจาก ต้มเรียบร้อยเอามาย่างไฟต่อครับพี่น้องครับเพื่อความหอม เพิ่มความหอมเพื่อความกรอบ อร่อย สมุนไพรของเรามันจะได้หอม
ฮอนฮอนฮอน
ปิ้งโดยครูที่ ปิ้งโดยครูที่
แซ่บแน่นอนบ่ได้กินจะเฝ้าตายใครก็ได้ มีคนตายไปเลยได้คืนมาบอกอยู่มาบาดว่าโอ้ยเขายังไม่ได้กินฝีมือครูเท่เลยยายค่อยตายเถอะว่า กลับมาไหมวันนี้
Kiatnamkin วันนี้มีสมาชิกหลายครับ เดี๋ยวมือไม่ผมจะไปบ้านครูเท่ครับบ้านเพื่อนติด แม่น้ำโขง
ไปครับไปเยือนนะครับบ้านริมโขง บ้านบึงหลบ
อ๋อจุดตลาดพวนฝนเนาะ
แม่นครับอยู่ไกลตลาดลาวมีทุกวันอังคารไปเบิ้งของป่าพร้อมไปไหลมองเบิ้งบรรยากาศ
แม่
มาอยู่พีมาเบิ้งไทนาเนาะอยู่พุ่นไปเบิ้งไทน้ำ
แม่ ไทยนะไทยท่านะไทยท่า
แม่นครับ
ต่างคนต่างมาเยือนกันเอานี้เพื่อนมาเยือนผมก่อน
ครับ
ช่อง Kiatnamkin นี่รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างมากที่ ครูเท่เพิ่นมาเยือน แล้วก็ หาโอกาสหน้าผมจะไปเยือนบ้านเพิ่น
เชิญครับเชิญครับเต็มใจ
ไปขึ้นเรือไหลมองของปลาน้ำพองมาซอยมากินมาต้ม ครับผม
ครับผม
แม่กินเหล้าวะ บักกระป๋อมบ่
โอ้ฝนตกเลย ครับผม ไส้อั่วของเราสุดยอดครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น เนื้ออบเนื้อต้ม นี่ไส้อั่ว หอมเครื่องเทศแห้ง
แต่ไส้อั่วเป็นหยัง
โทษถามหมอแฟงน้องแฟงไม่บอก
จวดจวดจวด
แห้งพอบอก
ไปการอยู่นะ
พอดีบอก
พอดีพอดีใส่กับน้ำจิ้มแล้วพอดีนะ ครับครับ ของ โอ้ หมดไปเลย ครับครับครับ
หรือว่าครูเท่แห่งเรา
ต้องถามครูที่ก่อนครูที่ครูที่ครูที่ดู
ให้อ้วนครูเท่อ้วนครับ
โอ้เมาขนาดไส้อั่วเหมือนโอ้แซ่บครับแซ่บ แซ่บ ไส้อั่วกินได้เมาเนาะ หลายเดือนแล้ว
เชื่อแรกมัน ใช่ไหม
เทื่อแรกที่เฮ็ด
ใช่
เทื่อแรกที่เฮ็ด
แล้วก็โอเค
ตาม
มันแซ่บย้อนได้เฮ็ดนี่แหละถ้าซื้อกินเนี่ยสิจี้หลายกว่านี้อยู่
ผู้เฝ้าด้วยบ่ดิผู้ย่าง
บ่แซ่บปานใดครับ
บ่แซ่บเด้อกินจนอิ่มจนคาเขี้ยวล่ะ
บ่แซ่บปานใดดอกเบิ่งเอามันจิ้มเขี้ยวมันใหญ่เฮานี่ เพีย เพียเพีย ไผบ่ทันได้ตายยังจะเผากิน
<laughs> ยังไม่ได้กินจะเผาตาย
ไผยังบ่ได้กินจะเผาตายนี่มาละแม่ บ่ได้นำกินผู้ใดได้มื้อนี้เสือ นำหาหมู่หาพวกหาน้องหานุ่งมาเฮ็ด
อันนี้จริงมันเป็นตัวแซ่บตั้งแต่คนเฮ็ดแล้วนะ
ไส้อั่วเน้นๆ ไส้อั่วเน้นๆ
เอาลองฮ้อนๆให้เบิ่งดูเอา
โอ้ ย
ตอนใหญ่ๆเบิ่งจากโบกมึงกันเด้อ
อืม ข้าว ครับครับครับ
บัวแซ่บเลยเฮ็ดตั้งแต่บ่ายได้กิน6 โมงแลงเนาะ โอ้ยฮ้อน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 
เอาเลย
เอาเด้อครับเด้อผู้ใดยังบ่ได้ตายอย่าเผากิน ยังบ่ได้กินอย่าเผาตาย
บ่ได้กินจะเผาตาย
ว่ามักโต๊ดได้เพิ่นนี่
ข้าว
ส่วนเนื้ออบเขาเป็นจังได อาจารย์นักดนตรีบ่แม่น <laughs> เชฟ
เนื้ออบกา
ช่วยกันช่วย
พูดครับตัวอย่าง
ข้าว
คือที่เบิ่งเอานี่ให้เบิ่งกันแล้ว สั่นดืดๆ
ขอ
มือสั่นมือสั่นบ่
บ่ต้มเปื่อยแต่เนื้อเด้อครับบ่เคยต้มคนเปื่อย
โอ้
ซันเซ็ต
ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ไส้อั่ว โคตรแซ่บ บ่ได้เอาเองเด้อเอ้า
พิสูจน์แล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับ บัวแซ่บเลยที่ตั้งแต่บ่ายเนาะทำตั้งแต่บ่ายได้กินตอน6 โมงเย็นนะครับไผ่บัวแซ่บไปหาหมอครับวันนี้ หมอยังกลัวว่าไม่อร่อยมายืนยันด้วยตัวของตัวเองเลยวันนี้นะครับ ผู้ใดกินว่าบัวแซ่บเดี๋ยวไปหาหมอหมอจะได้มาหาเองว่ายันบัวแซ่บคักปานนั้นนะ โอ้สุดยอดครับผมวันนี้
การรังสรรค์เมนูเราพิถีพิถันนี้เมนูอย่างนี้
ซื้อเมนูก็ยังได้เข้าไป
นี่บอกยัดอั่ว
งัดอั่วเนาะ
ยัดอั่วครับเนื้อยัดอั่วแล้วก็ มีต้มมีอบพะโล้นะเขาเรียกว่า
ครับครับ
อบพะโล้มีหม้ออยู่ แต่ก็เอาลงหม้อก่อนแล้วค่อย เอาขึ้นมาเอามาย่างไหมนะครับผม ขั้นตอนสำคัญมันยากคือตอนยัด สุดท้ายแล้วก็สุดยอดครับ ลงเอยด้วยดี
อุปสรรคหลายแต่กว่ากันแล้วคือเก่าเนาะ
แม่นแม่นแม่นมีครูเทพมาช่วยยัดน้ำ
ครับผมมีกิจกรรมเฮ็ดมื้อนี้วันหยุดวันอาทิตย์เนาะ
ครับผมครับ
ได้มีกิจกรรมเฮ็ดอยู่เถียงนาเฮาบรรยากาศก็ดีดีได้
แม่น สุดยอด
ครับเขาก็แซ่บเต็มที่ครับอยู่กับพันธมิตรทีมงานโอ้สุดยอดเข้ากับเบิดติ๊บ
ครับผม เข้ามาติ๊บแล้ว สุดท้ายนี้ วันนี้ก็สิขอลาก่อนนะครับ
ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปกินปลาบ้านน้องแล้วเนาะ
ว่าสิไป โอ้ โค้งไปแล้ว
ไปริมโขงบ้านบึงลมครับไปเบิงสวนกะลำไปกินปลาแคมคลอง
แม่น ได้การ
วันนี้เอาละครับเจอกันครับผม
สุดยอดครับ สำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ